สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ห่างหายกัน <coughs> ไปนานมาก มากถึงที่สุด นะครับ วันนี้ก็ มาฉลอง 600 วิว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 โอ้โหดังมากไม่ผมพูดเบาๆแล้วเนี่ย โอเค นะครับ คลิปอาจจะไม่ลง เลยแหละ นะครับ ก็ อัน เน็ตมีปัญหาครับเล่นอยู่ดีๆก็เกิดอาการชักกระตุกทุยไม่ใช่ เกิดอาการ ฟังรู้เรื่องไหมนะ ฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะครับ เล่นอยู่ดีๆครับชักกระตุกเลยครับโอ้โหไวรัสขึ้นคอมครับ ไม่ใช่คอมโน้ตบุ๊ก อันนี้บั๊กครับ แต่คลิปนี้ก็จะ ลงนะครับ ส่วนคลิปที่อัดค้างไว้นะ ก็จะลงเหมือนกันไม่ได้ลงมา10 ชาติแล้ว นี่ นะครับ แจ้งเตือนกันเลยผมจะเอาแจ้งเตือนลงก่อนแล้วก็เอา เก็บ LF2 หรือเรียกไกลๆแบบเต็มๆนักรบเล็กๆน้อยๆภาค2ภาคแรกนี่เป็น ภาพกากนะ โอเคมาแค่นี้ครับ บาย